สวัสดีค่ะ Ready to Cash นะคะ วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกค่ะ เรามีพันธมิตรทางด้านการเงินเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรายนะคะ ซึ่งบริษัทนี้เป็นผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่รับจำนำทะเบียนเล่มรถนะคะ โดยไม่โอนเล่มนะคะ รับรีไฟแนนซ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ รถเก๋งหรือว่ารถหรูทุกชนิดนะคะ รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู Benz นะคะ หรือว่า Volvo ค่ะ โดยที่ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อผ่านเข้ามาอนุมัติปุ๊บ ปิดบัญชีปั๊บ รับส่วนต่างทันทีค่ะ ข้อเสนอดีๆอย่างนี้พลาดไม่ได้นะคะ สามารถติดต่อเรามาได้ที่ Line at ready to cash ค่ะ